อ่ะนั่นไงไม่ทันไร ไม่ทันตั้งตัว ปล่อยมาแล้วครับ MV Snooze ยังบอกอยู่วันก่อนว่าว่าจะหาเวลาลองย่อยอีก 4-5 เพลงเนาะยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ ปล่อย MV ออกมาแล้วคนที่จะตามข่าวก็คงเห็นแหละว่าเขาจะปล่อยพอดีผมก็ไม่ได้ตามติดเนาะแต่ว่าเปิดมาดูอีกทีอ้าวปล่อยให้ได้ดูกันเต็มๆแล้วนะครับไม่ได้เห็นที teaser ใดๆเห็นอีกทีก็ปล่อย on มาเรียบร้อย ก็จะดูไปหลายรอบครับแต่จริงๆคืออันเนี้ยนั่งดูภาพจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยเราฟังมาตั้งแต่ตอนที่เขาปล่อยเป็น audio streaming มาแล้วนะก็เจ๋งดีครับเป็นผมก็เริ่มด้วยคำว่าเจ๋งดีทุกทีเพราะถ้าไม่เจ๋งผมไม่เอามาให้ดูกันเนาะนี่จริงๆการว่าผมทำคลิป 4EVE ติดกัน 2-3 คลิปแล้วมั้งเนี่ยนะครับก็เป็น For I รุ่นแก่คนหนึ่งแล้วกันครับนะฮะจริงๆเราก็ฟังเพลงทุกแนวเนาะแต่ว่า 4EVE เนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นวงหนึ่งที่ติดตามครับเพราะว่าเห็น direction ที่มีความตั้งใจชัดเจนที่จะโตไปมากๆนะครับก็ตามช่วยลุ้นอยู่นะอ่ะเหมือนเดิมไปดูใต้รูปกันสักหน่อยเปิดมาฉากแรกอ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันเครดิตเนาะอย่างที่เราดูกันทุกทีในส่วนของเพลงไม่น่าจะต้องดูแล้วครับอย่างที่บอกทั้ง EP นะครับเป็น Music Team ชุดเดิมนะครับคุณ Brian Kennedy Sort คุณBrian Kennedy Seals คุณ Robert Sort นะครับสองคนเนาะฟูซี่เปียวเปียวหวงนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมแน่นอนอันนี้เราผ่านข้ามไปได้เลยนะอธิการดีเหมือนเดิมเชื่อว่าน่าจะทั้ง EP น่าจะทำที่เดียวทำรวดเดียวทำแพ็คเดียวกัน2แคมป์อย่างที่ว่ามาดูในส่วนของ MV ครับผู้กำกับครับคุณสองสาสวัสดิ์แน่นี่ก็ได้ผู้กำกับที่มี signature ชัดเจนอีกคนมากำกับเนาะคุณสองนี่ทำกับ 4EVE มาหลายเพลงนะถ้าผมจะไม่ผิดI Like Boy น่าจะใช่นะครับเบลชาน่าจะใช่อีกเพลงผมไม่แน่ใจ Nobody Perfect ไหม เป็นไปได้อ่ะแล้วก็นอกนั้นคือโอ้ งานของ คุณสอง ในวงการเพลงเมืองไทยก็มีอีกหลายๆหลายๆเพลงเลยแหละนะครับ แล้วก็ทุกอันก็เป็นงานที่ออกมามี Art Direction ที่สวยครับ แล้วก็มักจะมีอะไร แฝงๆเป็น Easter Egg ให้เราได้ เก็บเล็กเก็บน้อยพอให้สนุกทุกครั้งไป นะครับ คลิปนี้พยายามจะทำให้มันสั้นๆหน่อยเนาะเพราะว่าทุกอย่างเราก็ ไปมุ่งกันที่ตัว MV ดีกว่า เหมือนเดิมครับ XO ให้เครดิตครบถ้วนเหมือนทุกครั้งที่เราเห็นกันเนาะ บอกหมดนะครับ Lighting Sound Editor Craft Service Colorist คือคนแต่งเพลงแต่งสีเนาะ เสื้อผ้าก็เหมือนเดิมครับคุณลูกไม้ อันเนี้ยที่เราไม่เห็นคือ Choreographer เนาะทุกทีก็จะขึ้นเครดิตว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทราย ขึ้นมาเป็น D Maniac หรืออะไรก็แล้วแต่ นี่ไม่เห็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ ได้ choreograph จาก คนอื่นมา เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันบ้างหรือว่า แค่ลืมไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะเป็นลืมมั้ง นะแต่ anyway ก็คือ ไม่ได้ขึ้นเรื่องของ choreograph ว่าใครเป็น คนคิดและคนสอนท่าเต้นนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้ไปเร็วๆนะครับ เปิดมาเห็นชัดเจนอย่างแรกคือ คุณสองเลือกทำ MV ที่อัตราส่วน 4:3 ไม่ได้เป็น 16:9 เนาะ อันเนี้ยเวลาที่เราดูบนจอมือถือหรือจอทีวีมันก็จะมี บาร์ดำข้างๆสองข้าง มันไปให้อารมณ์ของทีวีเมื่อก่อน หลานๆบางคนอาจจะไม่ทันมั้งทีวีจอแก้วเมื่อก่อนมันจะเป็นอัตราส่วน 4:3 นะจะเป็นอัตราส่วนนี้แหละ นะครับ 16:9 มันมาเพิ่งมายุคทีวีจอแบนตอนหลังนี่เอง นะ อ่ะ anyway โทนภาพครับก็จะเป็นการย้อมเป็นโทนสีเหมือน film look เนาะ อันนี้ก็จะใช้คำว่า film look ก็คือ จะสีที่ไม่สดจัดมากนะครับ แล้วก็ มีความอม ทิ้นสีบางอย่างอ่ะบางอันก็จะทิ้นเหลืองทิ้นเขียวทิ้นฟ้าว่ากันไป ตัวนี้จะเป็น เป็นทิ้นออกทางเขียวๆเนาะก็เป็นสีอมเขียวๆฟ้าๆเขียวๆทั้ง MV นะฮะ เปิดมาฉากแรก คือปีนขึ้นไปทำไม <laughs> แต่ละคนเนาะก็อุตส่าห์ปีนขึ้นไป เห็นแล้วเสียวล้มมากนี่ตามสไตล์คนแก่เห็นแล้วโอ้ยลูกเอ้ยระวัง หิ้งมันล้มใส่นะลูก แต่ละคนอยู่ท่ายากซะด้วย นั่งเกี่ยวกันไว้คนละหน่อยอ่ะไปฟังกันดีกว่าไป ผีเสื้อเนี่ยใช้เป็นสัญลักษณ์ของทั้ง EP เลยเนาะ ก็จะโผล่มาตรงนี้ตรงนั้นแล้วแต่ว่ามาในผีเสื้อที่เป็นหน้าตายังไง ผีเสื้อเนี่ย มีความหมายที่มักใช้เป็นเชิงสัญลักษณ์ ในหลายๆเหตุการณ์เนาะ ก็มักจะแสดงถึง Rebirth Reborn นะครับการเกิดใหม่เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยเหมือนเกิด2รอบนะรอบแรกเป็นหนอน แล้วก็ม้วนตัวเองเข้าไปในดักแด้แล้วก็แปลงร่างอีกทีกลายเป็น ผีเสื้อที่ว่าไม่จะเป็นผีเสื้อกลางคืนหรือผีเสื้อกลางวันสวยงามก็แล้วแต่ก็เหมือนได้เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น สิ่งที่สามารถบินได้ นะครับ อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามีผีเสื้อทั้งสองแบบตอนที่ตั้งแต่ตอนปก EP ละ นะครับก็จะเห็นว่ามีผีเสื้อ ทั้งผีเสื้อกลางคืนและผีเสื้อกลางวันเนี่ยซ้อนเป็นภาพซ้อนกันอยู่ก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นกิมมิคที่เท่ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยผีเสื้อก็จะโผล่ไปโผล่มาตลอดไป
You want my body, body. They say I'm a hottie, hottie.
คือความเป็น art เยอะมากนะครับ แล้วก็ โดยคอนเซปต์ของภาพโดยคอนเซปต์ของ look ของตัว น้องๆหลานๆ 4EVE ก่อนละกันนะครับก็คราวนี้ถูกเซตมา เหมือน ให้ดูมีความเป็น hot nerd หน่อยๆนะครับอยู่ในห้องสมุดใส่แว่นกันแต่ว่าก็ยังมีความฮอตอยู่
She's fire deep, talking sweet. He's got the moves, but can he eat? You want.
ได้ยินเสียงถ้าฟังเสียงดีๆเนาะ คราวนี้ทุกเพลงเลย ไหนๆผมไม่ได้ไปทำคลิปแยกแล้วมั้งก็พูดถึงเกือบทุกเพลงไปเลยละกันนะครับเกือบทุกเพลงเนี่ย sound design ในเรื่องของ soundscape หมายถึงว่า วิธีการวางเสียงซ้ายขวาหน้าหลังต่างๆนานาเนี่ย ก็อันนี้ต้องยกให้ชื่นชมว่าเป็นฝีมือของทาง โปรดิวเซอร์เนาะ วางเสียงมาได้เจ๋งมากแล้วก็มักจะมีเสียงที่อย่างเพลงที่แล้วผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอาจจะตกประเด็นนี้ไปคืออย่างเพลงKeep a Secret เนี่ย มันก็จะมีเสียง ที่เป็นเสียง delay จะเรียกว่า Echo ก็ได้ถ้าให้ฟังเข้าใจง่ายๆเนาะก็เป็นเสียงซ้ำของเสียงร้องที่ถูกแพนอยู่ซ้ายขวาแล้วก็ วิ่งวิ่งนะครับมันก็จะให้ความบรรยากาศหลอนๆในขณะที่อันนี้เองเนี่ยจะมีเสียงที่คล้ายๆเสียง เนี่ย วิ่งอยู่ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่นับเสียงของ น้องน้องนักร้องที่ถูกแพนออกไปให้กว้างๆเลยเนี่ย มันก็ให้บรรยากาศ ชวนฝันเนาะ มีความชวนฝันหน่อยๆ
My body, body. You're taking everything for granted.
อ๋อ อีกอย่างคือ จังหวะถูกทิ้งไปในฝั่งที่เป็น Afrobeat หน่อยๆเนาะเป็น Afrobeat ที่ เลื้อยๆซึมๆผมว่าเท่ดีอ่ะมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น Afrobeat ที่ไม่ใช่เพลงเต้นน่ะ แต่เป็น Afrobeat ที่จะซึมๆหน่อย ไม่โฉงฉางแต่ว่าตัวจังหวะที่เดินข้างหลังก็ยังเป็น มันก็เลยกลายเป็นเพลงที่หนึบๆเป็นเพลงที่หนึบๆโยกๆไหลๆเนาะ
Think you can do this forever. Love it on me and for free. I'ma need to see the receipt. You try to take all my energy. Think you can do this forever.
อีกที
Love it on me.
เนี่ยคือ แว็บแรกเปิดมาจำกล้วยไม่ได้เอาจริงๆ สวยจัดอะ
And for free. I'ma need to see the receipt. You try to
นาน่าไหม เมื่อกี้คือนาน่าใช่ไหม
take all my energy, and I'm just protecting my inner peace. Love it on me and for free.
อุ้ย แหมพอจะตกใจ เพลงนี้ครับเนื้อหามันผมเปิด เนื้อร้องให้ได้พอจะตามกันไปด้วยเนาะ มันเป็นเนื้อหาของการที่บอกว่า ฉันไม่ง่ายนะ อาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเนิร์ดขนาดเนี้ยแต่ว่า ฉัน ไม่ง่ายฉันมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะแล้วก็อย่าคิดว่า อยู่จะมา take everything for granted แล้วก็ ฉันจะโอเคนะคือหมายถึงว่า ไม่ใส่ใจไม่ดูแลเนี่ยไม่ใช่ฉันจะไม่โอเคนะ เมื่อกี้ที่ไมค์ร้องเขาจะบอกว่า นี่
Think you can do this forever. Love it.
Loving on me and for free ก็ จะรักฉันก็ ลงทุนนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น ดูแลเอาใจใส่ใดๆประมาณนั้น ไม่ได้แปลว่าต้องเสียตังค์เสมอไปแต่ก็อาจจะรวมถึงด้วยนะจ๊ะ
On me and For free. I'ma need to see the receipt. You try to take out my energy, and I'm just protecting my inner peace. Love it on me for free. Baby, you think you're cool.
You think you cool bulletproof ก็คิดว่าเจ๋งไงคิดว่าเจ๋งคิดว่าแน่
Bulletproof, but if you snooze,
คำนี้ if you snooze you lose แปลว่า ถ้าเผลอหลับมึงแพ้พอแปลง่ายคืออย่าเผลอนะเฮ้ย ถ้าคุณเผลอเนี่ย คุณก็ ถ้าเผลอไม่ดูแลประมาณนั้น ถ้าเผลอไม่ดูแลก็ bye bye นะจ๊ะ
You lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You snooze, you lose. Lose, lose, lose.
องค์ประกอบสวยมากอ่ะต้องยอมรับอย่างนึงว่าเพลงนี้ ไม่เป็นเพลงหนึ่งที่ไม่ต้องมีเส้นลงเส้นเรื่องอะไรเนาะทุกอย่างมันคือ visual ที่สวยในทุกๆฉากเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า costume ท่าเต้น แต่ที่สำคัญคือเนี่ยครับสิ่งที่ประกอบฉากต่างๆนานาเนี่ยมันพอดีพอดีพอดีไปหมดเลย
You lose, snooze, lose, lose, you lose. You can put your hands in mine. Love it when I
อันนี้มีใครสังเกตไหมอันนี้เป็นอีก message ที่เท่มาก
No time.
อันนี้เนี่ย นี่ขอปิดอันนี้ก่อน เป็นหนังสือเนาะ แล้วก็โดน burn ทิ้งไป เราก็โดนตอนดูครั้งแรกก็ดูผ่านๆครับ จนกระทั่งมาดูอีกที นี่คือ hidden message เนาะ มันมีตัวหนังสือที่เหลืออยู่ครับ ที่ไม่โดนเผาเนี่ย มันเขียนว่า what was not taken in its time has settled into absence and will not be offered again แปลเป็นไทยก็คือ ถ้ามองไม่เห็นค่าไม่รับมันในขณะที่มันยังมีให้เนี่ย มันก็จะหายไป แล้วมันก็จะไม่ถูก มันก็จะไม่สามารถหามันได้อีกเลยพูดง่ายๆ คือ รักษาไว้ตอนที่มันยังอยู่หรือว่ารับมันไว้ตอนที่คุณยังมีโอกาส ไม่งั้นถ้าคุณไม่ดูแลไม่เห็นค่ามัน มันก็จะหายไป แล้วมันก็จะหายไปตลอดกาล นี่ เท่มาก อย่างที่บอกครับ if you snooze you lose นะครับ
Do it with my hips and thighs, dress so tight. 'Cause I make it
Hot Nerd ตลอดอะ Hot Nerd ทุกคนจริงๆ อันนี้คือโอ้โห คอนเซปต์ costume ชัดมาก
So what you gonna do? You're taking everything for granted, yeah. Think you can do this forever. Loving on me and for free. The money to see the receipt.
หน้าโหดมาก
My energy.
อันนี้ก็เป็น keying ที่สวยมากนะ เอาหน้า RI key ใส่ลงบนส่วนที่เป็นสันสีขาวของหนังสือ ผมเดาว่าน่าจะเป็น keying แหละนะครับน่าคือน่าจะซ้อนภาพไว้ทีหลัง ก็ เหมือน ถ้าจะตีความเนาะก็เหมือน ผู้หญิงหรือจริงๆทุกคนก็เหมือน หนังสือหลายๆเล่มอะทุกคนไม่ได้เป็นหนังสือที่มีเล่มเดียวหรือมีเฉพาะปก นะครับ กว่าจะเข้าใจคนคนหนึ่งได้ก็ต้องทำความเข้าใจในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องของเขาด้วยนี่ประมาณอย่างนั้น แต่ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็โคตรสวยเลย
And I'm just protecting my inner peace. Loving on me for free. Baby, you think you're cool, bulletproof, but if you
แฮนนาผมดำเนี่ย จะบอกดำก็ไม่ได้น้ำตาลเข้มเนี่ย ชีย้อมไหมอ่ะ หรือวิก แต่มันสวยนะเอาจริงไม่ได้เห็นนานมากแล้ว
lose, you lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You snooze, you lose. Snooze, you lose. Snooze.
เพลงนี้ครับโชว์ harmonic เนาะหมายถึงว่า เสียงการเขาเรียกอะไรเสียงประสานเสียง harmonize ข้างหลังเนี่ยที่ไม่ค่อยได้ยิน กันบ่อยนักเนาะหมายถึงว่าในเพลงที่เป็น ป๊อปที่เป็น dance ไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ harmonize มากมายพอเป็นเพลงนี้เนี่ยก็ได้กลับไปฟัง 4EVE ร้องประสานกันอีกทีในเสียงที่เป็นลายประสานเนี่ย เพราะจังเลยแล้วก็ผมเข้าใจว่าในชุดนี้เนี่ย ทุกคนก็ได้ไปทำ vocal training เพิ่มด้วยเนาะมีการไปเรียนร้องเพิ่มฝึกร้องเพิ่ม การร้องมันก็เลยแข็งแรงชัดเจนขึ้น ยิ่งเวลา แสดงสดเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนว่า มันมีความสามารถในการใช้เสียงมากขึ้น นะครับแล้วก็ แข็งแรงมากขึ้นเวลาเต้นเวลาอะไรเงี้ยเสียงก็นิ่งมากขึ้น ดีครับดีดี
You lose. Think you're cool, Bulletproof, but if you snooze,
จะมีเสียง ที่นอกเหนือจากเสียงที่เป็นลายประสานก็จะเป็นเสียงแบบ โผล่มาตาม ซ้ายมั่งขวามั่ง มันก็ให้ คือเหมือนมันทั้ง EP อะครับยังพยายามคง บรรยากาศของความ มันไม่ใช่แค่ความหลอนมันจะเรียกว่า หลอนๆฝันๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ในเกือบทุกเพลงเลยนี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะลองฟังดู
You lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You snooze, you lose. Snooze, you lose. Snooze, you lose.
ตามนั้น ชอบจัง ตอนแรกอ่ะผมบอกตามตรงนะผมฟัง MV เพลงนี้ตอนแรกอ่ะผมเฉยๆมากเลย คือไม่ให้ฟังสิเอาใหม่โทษที ตอนผมดู MV เพลงเนี้ย ตอนแรกผมเฉยๆเฉยๆเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มันมีความเฉยๆอยู่ แต่พอ ซ้ำไปสัก 2-3 รอบเอ้ยมัน จะบอกมันสวยขึ้นก็ไม่ใช่มันก็สวยเท่าเดิมแหละแต่ว่า ตอนแรกผมอาจจะ ไม่ค่อยอินกับการที่ ผู้กำกับเลือกใช้ อัตราส่วนภาพที่มันเปลืองพื้นที่อ่ะคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นภาพได้ใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ย อันว่าบางครั้งเห็น4:3แล้วคนรุ่นผมอ่ะ มันจะไม่ได้รู้สึกว่าเข้าใจนะคือมันก็ผู้รุ่นผมก็ไม่ใช่ตลาดหลักกันเนาะแต่หมายถึงว่า คนรุ่นผมเนี่ย ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าการเห็นภาพ4:3มันกลายเป็นสิ่งพิเศษแต่มันกลายเป็นดูเหมือนแบบ อ่ะหนึ่งคือ ทำไมสองคือมันก็4:3ปลอมอยู่ดีหมายถึงว่า ตอนถ่ายมันก็ถ่ายมาใหญ่แหละแล้วมันก็มาครอปซ้ายขวาออกอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ก็รู้สึก ผมก็จะไม่ค่อยชอบทุกทีไปแต่ว่าพอดูไปเนี่ยครับไอ้ความกวนใจของ4:3มันก็หายไปเนาะ แล้วมันก็กลายเป็นว่ามาดูวิชวลที่เขาวางในองค์ประกอบของ ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ลงตัวในองค์ประกอบของมันแล้วมันสวยอะครับ นะครับ การที่ทำอัตราส่วน4:3เนี่ย มันจะไปได้ มันจะไปได้ ข้อได้เปรียบของการที่ ซีนที่เป็นซีนแนว ซีนที่เห็นความสูงอะ แม้กระทั่งอย่างเช่นซีนนี้ ซีนนี้เนี่ยถ้าเป็น 16:9 ครับมันจะมี2อย่างคือมันจะมีพื้นที่ที่กลายเป็นที่ว่างข้างๆนะครับ แล้วก็ ก็ต้องซูมเข้าไปเพื่อจะเอาน้องๆออกไปให้มันเต็มเนาะ เราก็จะไม่ได้เห็น ป่าเขียวๆข้างหลังไม่ได้เห็น ดอกไม้เยอะๆข้างหน้า เต็มขนาดนี้ นะครับรวมถึงอย่างเช่น ซีนที่เป็นซีน แนวสูงอย่างเช่นซีนเนี้ยชัดเจนเลยซีนเนี้ย ถ้าเป็น 16:9 เราก็จะไม่ได้เห็นพื้นที่เปิดด้านบน นะครับ เพราะฉะนั้นคือกลายเป็นว่า มันเป็นการใช้ซีน 4:3 ขนาดภาพ 4:3 แล้วมันมีซีน ที่มัน benefit จากการเป็น 4:3 อ่ะ อย่างชัดเจน ในหลายๆซีนซึ่งมันกลายเป็น มันดีแหละ เนี่ยครับ ซีนเนี้ย ถ้าเป็น 16:9 น้องนาน่าจะไม่เด่นเลย <laughs> เพราะว่า มันก็จะโดนพื้นที่ด้านข้างแหวกออกไปอีกเนาะ พอมันบีบเข้ามาปุ๊บ มันก็ดูเต็มเฟรม ก็เลย โอเคเป็น 4:3 ที่ work แม้กระทั่งซีนนี้เองเนี่ย องค์ประกอบของการที่จะมีพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ว่าง empty space ด้านบนข้างล่างเป็น หมู่มวลของเก้าอี้เลคเชอร์เนี่ย ใดๆก็คือ ตอนแรกเฉยๆครับ ดูไปดูมาชอบ ดูไปดูมาอีกหน่อยชอบมาก <laughs> ตามนั้นครับ ผ่านมาชวนดู ชวนสะกิดดูของที่บางทีบางท่านอาจจะยังไม่ทันได้เห็นอะไรเงี้ย นะครับอย่างฉากที่เป็นหนังสือเบิร์นไฟนั้นเท่มากชอบชอบชอบ นะครับ เป็น Easter egg เผื่อใครยังไม่เห็นก็ลองไป โฟกัสดูกัน นะครับ โอเค ไม่รู้อีก 3-4 เพลงที่เหลือ3สิใช่ไหม เหลืออะไรวะ Life Like a Movie อะไรอีกเพลงวะ เอ้า แกลืมนั่นแหละ ไม่รู้จะมี MV ไหม แอบหวังแต่ว่ามันคงไม่ได้มี EP ไม่ได้มี MV ทุกเพลงที่อยู่ใน EP มั้ง แต่ถ้าได้จะดีใจมากเพราะว่า Life Like a Movie ก็เป็นเพลงที่ ชอบมากนะครับ ก็ลุ้นอยู่อยากให้มี MV ถ้ามีจะดีใจมากชวนมาดูแค่นี้แหละ โอเคดึกแล้วเหมือนเดิมไปแล้วครับ บาย